สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมวันนี้ก็จะมา บอกวิธีการเพิ่มอัตรา drop นะครับผมว่าทำยังไงให้แบบว่า เราไปฟาร์มตรงนี้เนี่ยหรือเราไปฟาร์ม monster เนี่ยแล้วแบบว่ามีโอกาสได้ item มากขึ้น มีโอกาสในการ drop item เพิ่มมากขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ4วิธีนะครับผมเท่าที่ผมพอจะนึกออกได้ตอนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันแรก ก็น่าจะเป็นกดตัว P ขึ้นมาครับผม พอเรากดตัว P ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในช่องนี้ครับที่เขียนว่าโชคลาภเห็นไหมครับผมเขาเขียนว่าหากระดับเพิ่มขึ้นอัตราในการ drop item จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับผมซึ่งของผมเองเนี่ยก็เป็นระดับ5เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าสายไปตีมอนเก็บเวลเก็บของก็ ควรจะมีเอาไว้ครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวคูณเข้าไปมากน้อยขนาดไหนแต่รู้แต่ว่าผมทำเต็มระดับ5ไว้ก่อน ถามว่าโชคลาภเนี่ยมันได้มาจากอะไรบ้าง เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นจากชุดแฟชั่นชั้นในเนี่ยแหละครับผม เห็นไหมครับมันจะเขียนมาเพิ่มโชคลาภ1แล้วก็ สัตว์เลี้ยงของผม น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงทั้ง3ตัวของผมจะมีโชคลาภหมดเลยเห็นไหมครับ ก็คือเวลาเราเลื่อนระดับเลื่อน tier เนี่ยหรือเลื่อนรุ่นเนี่ยเราก็ถ้าเราได้ที่มันเป็นโชคลาภใช่ไหมครับเราก็ล็อกมันเอาไว้ เราสามารถล็อกทักษะได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถามว่าตัว P แล้วก็ตรงช่องช่วงโชคลาภของผมตรงเนี้ยมายังไงก็ประมาณนี้ครับผมต่อมา มันมีอีกที่หนึ่งครับผมกด H ขึ้นมาครับผม H ฮ่องกงนะครับผมแล้วเราก็เข้าที่ระบบนิเวศ นี่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผลจากการได้รับความรู้ระบบนิเวศคะแนนปัจจุบันของผมคือ 1,300 อัตราการได้รับ item บวก 3% คือตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกสาย Gathering พวกสายที่แบบว่าไปตีมอนเก็บ knowledge นะครับผม จะมีเยอะกว่าผมเยอะซึ่งในกิลผมเนี่ยก็มีกันถึง 7% เลยนะ อีกคนนึงเนี่ยน่าจะใกล้ๆจะถึง 10% แล้วแต่ตัวผมเองยังอยู่แค่ 3% เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบไปตี monster เก็บ knowledge แบบ คือผมตี monster อะใช่แต่ว่า พวกสาย Gathering ที่ทำ quest เรื่อยเปื่อยเนี่ยเขาจะไปตีมีโอกาสได้ตี monster แปลกใหม่มากกว่าผมแต่ผมน่าจะตีอยู่ซ้ำๆดังนั้นก็ตรงนี้แนะนำครับเนี่ยถ้ามี500คะแนนขึ้นไปก็จะได้ 2% 1,000 คะแนนขึ้นไปจะได้ 3% ถ้า 1,500 คะแนนขึ้นไปจะอยู่ที่ 5% 2,000 คะแนนขึ้นไปจะได้ 7% เห็นไหมครับผมซึ่งถ้าระดับ S เนี่ยจะได้10คะแนนเห็นไหมครับ A บวก5คะแนนตรงนี้ก็จะมีบอกชัดเจนอยู่นะครับ ถ้าบางคนยังไม่เข้าใจโอเคผมลองกดให้ดูสมมุติว่าผมไม่ตี monster ตัวนี้แล้วผมได้ระดับ S ผมก็จะได้แล้วครับ10คะแนน เนี่ย ถ้าเป็นอย่างสายพวกน้องๆในกิลเนี่ยเขาจะตีเนี่ยทั้งหมดนี้เลยครับให้เป็น S เขาจะไปไล่เก็บกัน monster เนี่ย แทบจะทุกตัวเลยอะของทุก map อะเขาจะไปไล่เก็บให้เป็น S กันหมดเลยแต่ผมเนี่ยขี้เกียจยังไม่ได้ไปทำครับแต่เดี๋ยวต้องไงก็ต้องไปทำอยู่ดี แต่ก็เอาไว้ก่อนครับช่วงนี้ยังขี้เกียจ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ knowledge ก็คือการตี monster แล้วมันจะมีเกรดขึ้นข้างบนนะครับ เกรดมันจะขึ้นอยู่ข้างบนตรงกลางเนี่ยครับ ถ้าเราได้ S เนี่ยก็ จะได้10คะแนนประมาณนั้นครับถ้าเราได้ A บวกก็5คะแนนคะแนนก็ตามนี้ยิ่งมีเยอะๆยิ่งคุณทำความรู้จักกับ monster เยอะๆถ้าคุณเนี่ยรู้จัก monster ทั้งหมดในเกมเนี่ย 8,000 เนี่ยประมาณ 8,000 คะแนนขึ้นไปเนี่ยจะได้อัตราการ drop rate 20% เลย ซึ่งเซิร์ฟนอกเขาก็มีทำกันมาให้ดูแล้วว่ามันช่วยเยอะจริงๆโอเค ก็จบไปครับอันที่2ต่อไปอันที่3ก็คือการเชื่อม node คือการเชื่อม node สมมุติว่าผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะไปฟาร์มตรงถิ่นฐานของโจรพเนจรเนี่ย ตรงเนี้ยคือเรียกว่า node monster นะครับผมดังนั้นผมจะอัพฐานตรงเนี้ยเป็นเลเวล5เห็นไหมครับของผมเนี่ยดูทางซ้ายบนเนี่ยครับเป็นเลเวล5ซึ่งถ้าผมอัพเลเวล5เนี่ยผมจะได้อะไร ผมก็จะได้เพิ่มโอกาสในการ drop item ตรงจุดนั้น เดี๋ยวดูนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เมืองเห็นไหม ดูผมชี้ buff อยู่ข้างบนนี้นะครับผมมันจะตัวเล็กหน่อยก็คือสามารถได้รับการ drop item เพิ่มขึ้น 5% แต่ buff เนี้ยมันจะติดแค่ 10% ขณะที่เรากำจัด monster โอเคถ้าเป็นเราไม่ได้อัพปกติเนี่ย node level 1เนี่ยมันจะเพิ่ม 5% โอเคแต่เดี๋ยวดูนะว่าเดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดูตรงโจรที่ผมอัพ node เอาไว้เลเวล5ตรงนี้ก็น่าจะเข้าเขตแล้วครับ โอเค น่าจะเข้าเขตแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้ดูสิทธิประโยชน์ในการลงทุนฐานของผมเนี่ย สามารถเพิ่มอัตราได้รับไอเทมเพิ่มขึ้น 25% เห็นไหมครับแต่ buff เนี้ยจะมีผล แค่ 10% ก็คือหมายความว่าในการที่ผมฆ่า monster เนี่ยมีโอกาสติด buff เนี้ย 10% นึกออกไหมครับผมก็คือ buff 25% ในการได้รับไอเทมเนี่ยสมมติถ้าผมฆ่า monster ตัวหนึ่งเนี่ยมีโอกาสติด 10% ครับผม ในการได้รับ 25% ประมาณนั้น ก็คือ ควรจะอัพเพราะว่าเวลาเราฆ่า monster เนี่ยเราฆ่าเป็นจำนวนเยอะมากๆครับ ดังนั้น เวลามันติด buff เนี่ยมันก็จะได้รับของ ง่ายขึ้น ถ้าคนที่ไม่อัพ node เลยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ buff ตรงนี้ไปช่วย แต่ถามว่ามีโอกาส drop ของไหมก็มีแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะ มีเอาไว้หลายๆทางครับผมมันช่วยได้ซึ่งตัวผมเองก็สายฟาร์มตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ ผมก็ไม่ได้อัพ node ไม่ได้อัพอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เชื่อม พอผมมาทำแล้วเฮ้ยมันเริ่มดีแฮะ พอทำแล้วมันก็แบบ มัน drop ง่ายขึ้นมัน drop ดีขึ้นจริงๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับวิธีสุดท้าย ซึ่งอันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ใช้นะ มันอยู่ในไหนนะ ต้องหาก่อนครับเพราะผมเองก็ อยู่ในหน้า item ป่าวะอันนี้มั้ง เห็นมีน้องบอกว่ามันก็ใช้อันนี้อยู่ครับมันบอกว่าทำให้ drop ของง่ายขึ้นเยอะเลยด้วย300เนี่ยครับผมมันอัตราการ drop 20% แล้วก็ Re Energy อะครับ ให้บวก2ด้วยแล้วก็300บาทครับ15วัน ก็แล้วแต่ครับผมเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ถ้าใครที่ อยากจะได้การ drop ให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ ก็ลองดูครับผม300บาท15วันแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผม ผมก็ตีตามธรรมดาปกติครับ มาสรุปให้ครับก็คือโชคลาภ5ครับผม แล้วก็กดตัว H ขึ้นมาครับผมตรงนี้ครับ อัตราการ drop rate ของผมตรงนี้ก็เพิ่มแค่ 3% เดี๋ยวผมจะไปไล่ตี monster อยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะไปไล่ตีให้หมดเลยให้มันเป็น S ก็ช่วยเราได้เยอะครับผมเอาหลายๆอย่างมาประกอบกันให้มันได้เยอะๆโอเค แล้วก็ อันที่3ก็คือการลงทุนฐานครับก็คือการอัพ node เห็นไหมครับของผมเป็นเลข5ก็คือผมอัพไปเลเวล5แล้วครับสำหรับตรงนี้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมชอบถูกใจยังไงอย่าลืม กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย